ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการศึกษา เอาแค่จบปริญญาตรีก็พอ หลายคนอาจจะคิดว่าฉันจะต้องการเงินการอะไร มีเรื่องหนึ่งเรื่องน้องเกื้อค่ะพี่มดอยากจะเล่า น้องเกื้อเป็นทหารเรือ เป็นที่ภาคภูมิใจของครอบครัวมาก เพราะว่าพ่อของน้องเกื้อเป็นทหารเรือ แต่ว่าวันหนึ่งได้พูดคุยกันถึงรายละเอียดของอาชีพนักวางแผนการเงิน น้องเกื้อได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากคุณแม่ น้องก็ตัดสินใจลาออกจากทหารเรือมาเข้าเรียนในโครงการนักวางแผนการเงิน จากที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย จากทหารเรือตัวดำๆมีความภาคภูมิใจในอาชีพของการเป็นทหาร แต่วันนี้เนื่องจากความรู้การเรียนรู้เปลี่ยนความคิดน้องเกื้อ ประสบความสำเร็จอย่างทะลุทะลวงภายใน 6 เดือน เชื่อไหมคะ จากทหารเรือตัวดำๆนะคะ เกื้อค้นพบว่าตนเองนั้นมีประโยชน์ เป็นทหารก็มีประโยชน์กับประเทศชาตินะคะ แต่วันนี้ที่ปรึกษาทางการเงินก็เป็นประโยชน์กับคนรอบข้าง กับเพื่อน กับเพื่อนของคุณพ่อ กับเพื่อนของคุณแม่ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เกื้อภาคภูมิใจ แล้วก็มาเดินมาบอกว่าหัวหน้าเกื้อตัดสินใจถูกมากๆเลย ที่เกื้อตัดสินใจออกมาเป็นนักวางแผนทางการเงินกับหัวหน้า